เมื่อวานนี้นะครับน้องท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบส่งข้อความมาหาผมแบบนี้นะครับ
พี่เสกครับพอดีผมเพิ่งกลับจากสปปลาวครับพอดีมีเพื่อนผมที่อยู่ลาวอ่าเป็นลูกอดีตผู้บริหารเบียร์ที่ลาวอะครับเขาไปทานเฝอที่คริสตัลพาร์คมาแล้วเขาก็อยากได้อ่าแฟรนไชส์อนุญาตเอาเบอร์พี่เสกให้กับเขาเขาอยากซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดที่เวียงจันทน์ครับพี่
โอ้โหดีใจจังเลยขายเลยดีกว่าถนัดแดกวันนี้มาเป็นถนัดแจกเลยดีกว่าเพราะว่าพนักงานของที่ร้านเราทั้งเฝอโฮโนแล้วก็ตามใจปรารถนามีพนักงานที่เป็นสปปลาวเยอะมากเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าใครอยู่เวียงจันทน์กันบ้างอ่ะเป็นคนที่ไหนครับ
คนร้อยเอ็ดค่ะ
อ้าวคนไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเข้าไปได้ละเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
อ๋ออ๋อยังไม่ใช่ครับอ่ะเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนลาวค่ะ
อ่าอยู่จังหวัดอะไร
ที่จังหวัดลาวค่ะ
จังหวัด
อยู่จังหวัดลาว
คนลาวจังหวัดลาว
ใช่ค่ะ
บ้านเจ้าอยู่ไหน
เขาก็เลือกไปจังหวัดและจังหวัดหลวงพระบางอ่ะ
จังหวัดหลวงพระบาง
ใช่ค่ะ
อ่ะ วันนี้ถนัดแจกเอาไปห้าร้อยคนสปปลาว
ขอบคุณนะคะ
อ่าเอาไปอ่ะคนที่ไหนครับ
เป็นคนลาวค่ะ
จังหวัดอะไร
หลวงพระบาง
หลวงพระบางอ่ะถนัดแจกเอาไปห้าร้อย
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> เราเข้าไปข้างในครัวกันบ้างนะครับว่าจะมีพนักงานที่เป็นคนสปปลาวกี่คนอ้าวเป็นคนที่ไหน
คนลาวครับ
คนลาวจังหวัดอะไร
ครับ หลวงพระบางครับ
หลวงพระบางเอาไปถนัดแจกห้าร้อย
ครับ
ไม่ต้องงงอ้าวพี่พี่กองเป็นคนที่ไหนเนี่ย
อ่าหลักสี่ครับอยู่หลักสี่กรุงเทพครับผมอยู่หลักสี่กรุงเทพครับผม
โอ้ไปไปหลบเลยหลบเลยฮะหลบเลยคนที่ไหนเรา
คนร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเอาหลบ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 คนที่ไหน
กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์โอเคเดี๋ยวเราจะมาตามหาพนักงานที่มาจากสปปลาวกันต่อที่ตามใจปรารถนานะครับอ้าวเป็นคนที่ไหน
สวัสดีค่ะ เป็นคนลาวค่ะ
จังหวัดอะไร
เวียงจันทน์ค่ะ
ฮะ
เวียงจันทน์ค่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่หลวงพระบางเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อยู่เวียงจันทร์
ใช่
โอ้โชคดีนะเนี่ยเจอคนเวียงจันทร์อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวคนเวียงจันทร์ได้ไหมเอาไปห้าร้อย
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้โหได้พันหนึ่งเลยโอเคไปตามหากันต่อนี่อ้าวคนที่ไหนเจ้าเป็นคนที่ไหน
คนเชียงใหม่เจ้า
โอ้ยหน้าไม่เหมือนเลย <laughs> เราเป็นคนที่ไหนที่ไหนนะ
คนที่หลวงพระบางค่ะ
เป็นคนประเทศอะไร
ประเทศลาวค่ะ
หลวงพระบาง
ใช่ค่ะ
อ้าวไปห้าร้อย
ขอบคุณนะคะ
<laughs> นี่คนหันหมูเป็นคนที่ไหน
หลวงพระบางครับ
หลวงพระบางประเทศอะไร
ประเทศลาวครับ
ลาวอ้าวไปห้าร้อย <laughs> ที่ไหน
เป็นคนหลวงพระบางครับ
ประเทศอะไร
ประเทศลาว
เอาไปห้าร้อยอ้าว
ขอบคุณครับ
พี่มีคนที่ไหน
ไทยครับ
คนไทยจังหวัดอะไร
ครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ
อด เอาคนที่ไหนครับคนที่ไหนฮะ
คนทุกที่เลยค่ะ
คนทุกที่อดเอาเจ้าเป็นคนที่ไหน
คนหลวงพระบางค่ะ
หลวงพระบางประเทศอะไร
ประเทศลาว
เอาเอาไปห้าร้อยเอา คนที่ไหน
คนหลวงพระบางเหมือนกันค่ะ
คนหลวงพระบางจะประเทศอะไร
ประเทศลาวค่ะ
ประเทศลาวเอาไปห้าร้อยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาไหนใครคนลาวอีกอ้าวเป็นคนที่ไหน
ขอบคุณค่ะ
คนเชียงใหม่ครับ
อ่ะอดเอาคนที่ไหน
เป็นคนลาวครับ คนหลวงพระบางครับ
อ่ะ โอ้โหมันรีบบอกเลยมึงจริงป่ะเนี่ยเอาไปห้าร้อยมาไอ้นี่มาคนที่ไหน
คนลาวครับ
คนลาวจังหวัดอะไร
เวียงจันทน์ครับ
เวียงจันทร์เอาไปหนึ่งพันโอ้โห เอาไปหนึ่งพันหมดยังหมดยังยังยังมาอีกมีอีกมา มา นี่เปลี่ยนประเทศยังเปลี่ยนประเทศ
เปลี่ยนประเทศทันไหมคะ
เปลี่ยนไม่ทันแล้วค่ะตอบไปแล้วนี่ได้แล้วเอาคนที่ไหน เป็นคนที่ไหน
คนพม่าครับ
พม่าเอาอด <laughs> คนลาวอยู่จังหวัดอะไร
หลวงพระบางครับ
อ่าหลวงพระบางเอาไปห้าร้อย
ขอบคุณมากครับ
อ่า ห้องหันหมูห้องหันหมู เอา เป็นคนที่ไหน
เป็นคนไทยค่ะ
จังหวัดอะไร
กรุงเทพค่ะ
อ่าอดไปเอาเฮ้ยคนที่ไหนเรา กรุงเทพอด เอา เราเป็นคนประเทศอะไร
ประเทศลาวครับ
เอาเอาจังหวัดอะไร
เอ่อจังหวัดไชยบุรีครับ
เอาเอาไปห้าร้อย
ขอบคุณมากครับ
หมดยังหมดร้านแล้วมั้งไปแล้วติดตามกันใหม่นะครับถนัดแจกมาแล้ว
คนลาวอย่าลืมติดตามหม่อมถนัดแดกนะคะ ตามใจปรารถนาค่ะ
<laughs>